จากพลังงานหน้าไพ่5ใบเนี่ยนะที่แม่หมอเปิดมาได้ บ่งบอกถึงพลังงานของใครคนหนึ่งค่ะที่เคยทำให้คุณนะคะเจ็บใจช้ำใจเสียใจอย่างหนักเลยนะคนคนนี้นะคะดึงความรักแบบ ดึงความสัมพันธ์อื่นเข้ามานะคะปัญหาที่คุณเกิดที่เขาก่อให้คุณน่ะก็คือปัญหาของรักสามเศร้าเราสามคนนั่นเองนะคะพลังงานของคนคนนี้สำนึกผิดค่ะสำนึกผิดที่เคยทำ นะคะกับคุณและสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำต่อจากเนี้ย คือคนคนนี้จะหาทาง เข้ามาพิสูจน์ตัวตนเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะเขาพยายามหาทางเข้ามาติดต่อพูดคุยกับคุณค่ะ เขาพยายามติดต่อกับคุณอยู่ เขาหาทางที่ติดต่อกับคุณให้ได้ เพราะอะไรเขาคนนั้นถึงอยากจะติดต่อกับคุณนะคะแล้วเขาคนนั้นเป็นใครถ้าคุณอยากรู้เดี๋ยวเรามาดูนะคะพลังงานหน้าไพ่ตัวตนของเขากันเลย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอ้โหเลดี้ love tarot ของแม่หมอตุ๊กนะคะหรือคุณจะเรียกว่าแม่หมอโอ้โหเลดี้ก็ได้ พลังงานวันนี้เป็นพลังงานโดยรวมเป็นคลิป random ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเราก็รับชมด้วยนะคะถ้าคุณชอบหัวข้อที่แม่หมอเปิดให้เดี๋ยวคุณมาดูนะตัวตนของเขากันเลยนะตัวตนของเขาคนนั้นเป็นใครนะคะ เขาคนนั้นเป็นคนที่เคยมีปัญหามีประเด็นมีความวุ่นวายกับคุณค่ะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าอารมณ์เนาะอารมณ์เสียง่าย พูดจากับคุณได้ไม่กี่คำส่วนใหญ่จะทะเลาะกันมากกว่าก็มีนะคะ คนที่เจ้าอารมณ์ค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นคนอารมณ์ร้อนเป็นคนที่มีวาจาค่อนข้างรุนแรงเขาเป็นคนที่ปล่อยตัวเป็นอิสระมากๆนะคะไม่ชอบผูกมัดไม่ชอบผูกพัน เขาอาจจะคบกับคุณมานานแต่ไม่ให้สถานะกับคุณก็ได้ คนคนนี้ไม่ค่อยมีแผนการในอนาคตไม่ค่อยวางแผนในอนาคตนะค่อนข้างใช้ชีวิตไปวันๆค่ะ ใช้ชีวิตแบบคนโง่อะแม่หมอจะบอกเลยใช้ชีวิตเอาอารมณ์เป็นใหญ่นะคะ ใช้อารมณ์นำทางคนคนนี้ไม่เคยใช้เหตุผลในการนำทางยังดูเป็นเด็กอยู่นะถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็นิสัยเด็กมาก ไม่มีการวางแผนในอนาคตเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะ โง่ในการใช้ชีวิตนะพลังงานของครอบครัวค่ะเขาเคยเป็นครอบครัวกับคุณเคยเป็นคนรักกับคุณนั่นแหละค่ะ เคยเป็นอดีตคนรักถ้าคุณนะคะบางคนเคยมีครอบครัวกันละเคยเป็นพ่อแม่ลูกกันแล้ว มีลูกมีเต้าด้วยกันบางคนนะคะอาจจะพูดถึงอนาคตที่เคยมีร่วมกันก็ได้ พลังงานของ8เหรียญค่ะ คนที่คุณกับเขาอะเคยคิดที่จะสร้างอนาคตด้วยกันเนาะวางแผนอนาคตด้วยกันมาอย่างดิบดีมากๆแต่ณวันหนึ่งเวลาหนึ่งอะ คนคนนี้กลับไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยนะปล่อยทุกอย่างไว้แล้วหนีจากคุณไปก็ได้ เขาอาจจะทิ้งหนี้สินภาระหนี้สินบางอย่างไว้ให้คุณนะให้คุณได้ ชดใช้อยู่คนเดียวก็มีเหมือนกันนะพลังงานของ8ดาบค่ะพลังงานของคนที่คุณปิดกั้นการสื่อสารกับเขาไปแล้วนะถ้าไม่ใช่คุณก็เป็นเขานั่นแหละมีการบล็อกการสื่อสารกับคนคนนี้คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระชอบอิสระอาจจะทำงานเกี่ยวกับฟรีแลนซ์ทำงานอิสระนะคะ ในเรื่องการเงินคนคนนี้ ค่อนข้างที่จะ หาเงินเก่ง หาเงินได้แต่ไม่มีแผนการในการใช้เงินไม่เคยมีแผนการในการ เก็บเงินไม่ค่อยวางอนาคตในเรื่องการเงินเท่าไหร่ หามาได้ก็ใช้หมด เขาเป็นคนที่ค่อนข้างวุ่นวายกับคนรอบตัวด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเขาครอบครัวเขานะคะสร้างความวุ่นวายเป็นคนที่แบบมีเรื่องพลุงพลังเยอะอะและตอนนี้คุณกับเขาก็ปิดกั้นการสื่อสารมีความอึดอัดนะคะมีเรื่องบางอย่างที่คุณกับเขายังไม่ได้เคลียร์ใจกันด้วยพลังงานของคนโง่คนหนึ่งแหละที่ทิ้งคุณไปนะโอ้แม่หมอเรียกอย่างนี้เลยก็ได้เนาะเพราะพลังงานของ The Fool ใบเนี่ยเป็นพลังงานของเด็กโง่คนโง่นะเป็นพลังงานของคนที่ไม่ค่อยฉลาดในเรื่อง การเอาชีวิตรอดเท่าไหร่ ไม่ค่อยฉลาดในเรื่องการใช้ชีวิตอาจจะฉลาดในเรื่องความรักนะคะโกหกเรื่องความรักเก่งก็ได้นี่คือพลังงานของเขานะถ้าตรงนะคะเดี๋ยวมาดูพลังงานของคุณกันต่อเลยพลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ไพ่ใบที่หนึ่ง คุณเป็นคนที่รักครอบครัวเนาะคุณคบใครคุณเป็นคนจริงจังมากนะ ถ้าคุณรักใครนี่คุณแบบนะคะวาดฝันถึงอนาคตความรักครอบครัวเลย เป็นคนที่ค่อนข้างจะมี ฐานะดี มีหน้าที่การงานดีมีความมั่นคงในตนนะคะพลังงานของสามถ้วยชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะชาวธาตุดินกันพฤษภมังกร เป็นพลังงานของคนที่ เข้ากับคนง่าย นะ เพื่อนฝูงเยอะ เป็นคนที่เข้าสังคมได้ง่ายด้วยนะเป็นที่ต้อนรับขับสู้ของสังคมเป็นคนใจดีเป็นคนชอบเหลือ นะคะพลังงานหกถ้วยขึ้นเป็นคนชอบช่วยเหลือคนจริงๆคุณเป็นคนที่น่ารักอะในสายตาผู้หลักผู้ใหญ่ตอนนี้เวลาเนี้ยนะคะ คุณมีเมตตามหานิยมนะช่วงนี้ไปทางไหนจะมีคนอุปถัมภ์ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์มากๆเลยค่ะ คุณเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใคร นะคะ คุณใจดี คนใจดีมักถูกเอาเปรียบเนาะ คนใจดีมักถูกทำร้ายนะพลังงานของ คุณกำลังจะโชคดีคุณรู้ไหมนะคะขอเพียงแค่คุณกลับมารักตัวเองสนใจตัวเองมากนะคะตอนนี้เวลาเนี้ยพลังงานของคนที่จะมีโชคดีในเรื่องของการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือ คุณตามหน้าไพ่เลยคุณก็เป็นคนหนึ่งอะ ที่รอคนเก่ารักเก่าคุณก็ยังรอเขาพลังงานของหกถ้วยก็คือรักเก่ากลับมา คุณยังรอคนเก่าอยู่แม้กระทั่งตัวตนของคุณจะมีคนเข้ามามากมายแต่คุณก็ยังนะหวนคิดถึงคนคนนั้นไม่ได้ ยังคิดถึงคุณก็ยังมีพลังงานของความคิดถึงเขาคนนั้นอยู่ พลังงานของสี่ถ้วยค่ะอย่างที่แม่หมอบอกเนาะ มีคนเข้ามาหาคุณเยอะมากนะแต่คุณค่อนข้างไม่สนใจนะคุณยังสนใจคนเก่ายังคิดถึงคนเก่าอยู่นะตอนนี้เวลานี้นี่คือพลังงานของคุณนะคะแล้วพลังงานของเขาเป็นอย่างไรถ้าพลังงานของคุณตรงคุณก็ยังคิดถึงรอ คุณก็ยังมีความหวังอะความคิดว่าเขาจะกลับมานะคะยังรอแหละเพราะ6ถ้วยขึ้นอะแล้วมีโอกาส เหมือนคุณ รอโอกาสให้เขากลับมารอเคลียร์ใจคุณเป็นคนที่รักคุณยากนะแต่ถ้ารักใครแล้วคุณให้หมดใจอะคุณก็เลยลืมยากนะคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไร พลังงานของ เด็กถือไม้ชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเขาคนนั้นก็แอบส่องแอบมองคุณนะเขาก็ปรารถนาที่จะได้เจอคุณเหมือนกันแหละ เขายังเฝ้ามองคุณอยู่เลยเขายังหยุดในการจ้องมองคุณไม่ได้เขายังละสายตาจากคุณไม่ได้ละความคิดจากคุณไม่ได้นะคะ The Star เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะเขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณหรืออายุมากกว่าคุณอายุเท่าคุณแต่มีความหน้าเด็กอ่ะเป็นคนชอบดูแลตัวเอง เป็นพลังงานของคนที่มีความโดดเด่นในวงสังคมของเขาก็อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะในโลกสื่อโซเชียลหรือโดดเด่นในวงสังคมของเขาในหน้าที่การงานของเขาในเพื่อนฝูงของเขาก็ได้เป็นคนที่ค่อนข้างมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงด้วยนะเขาคนนั้น พลังงานของนะ เขาก็ เหมือนคุณเลยอะ เหมือนรอจังหวะเวลานะคะรอโชคดีเหมือนกันนะพลังงานของคนที่เขาอาจจะมีความมั่นคงทางด้านการงานการเงินแล้วนะคะตอนนี้เวลาเนี้ยอาจจะเป็นเจ้าของกิจการได้ค่ะถ้าเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานก็เป็นตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างใหญ่โต เขาคนนี้เก่งในเรื่องคำพูดวาจานะ เขาสามารถพูดให้คุณรู้สึกดีได้แต่ในขณะเดียวกันคนคนนี้เขาก็สามารถที่จะพูดให้คุณเสียอกเสียใจได้เหมือนกันนะ เป็นคนเจ้าชู้ค่ะ เขาเป็นคนน่าเข้าหาเขาเป็นคนอบอุ่นอะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเขาดูอบอุ่นเขาดูเป็นคนภูมิฐาน พลังงานของเขามีคนอยากเข้าหาเขาเยอะนะคะแล้วก็เป็นพลังงานของคนเจ้าชู้ด้วยนะคะเป็นพลังงานของคนที่อาจจะมีหน้าที่ทางการงานการเงินที่ดีนะคะพอสมควรระดับหนึ่ง ถึงนะคะมีคนอยากเข้าหาเขาเยอะนะนี่คือพลังงานของเขา ต้องฟังพลังงานที่แม่หมอบอกนะถ้ามันตรงมันใช่ดูต่อถ้าไม่ตรงไม่ใช่หยุดเลยนะคะบางคนบอกไม่ใช่เขาค่ะเขาไม่ใช่คนรวยก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่จริงๆนั่นแหละค่ะอันนี้ก็ไม่ถึงว่าเขารวยเหมือนเขาเป็นคนที่แบบว่ามีความภูมิฐานฐานะหน้าที่ทางการงานการเงินอาจจะดูดีอะในระดับหนึ่งจะมีจะรวยหรือไม่อะไม่รู้อะไม่แน่ใจแต่เหมือนภายนอกดูดีมากๆอะทำให้คนอยากเข้าหาการแต่งตัวด้วยลุคเขาด้วยอะลุคเป็นคนดูอบอุ่นดูเป็นคนที่แบบเป็นที่ปรึกษาได้อย่างเงี้ย ดูเป็นคนที่แบบว่า เจ้าชู้แหละเป็นพลังงานของคนเจ้าชู้นะนี่คือพลังงานของเขานะเดี๋ยวเรามาดูความคิดความรู้สึกนะที่เขามีต่อคุณกันนะให้คุณนึกถึงชื่อเขานึกถึงหน้าเขาเลยนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าตรงว่าใช่แม่หมออ่านพลังงานให้คุณฟังนะเดี๋ยวมาดูความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะเป็นพลังงานของ Wheel of Fortune ค่ะพลังงานของรักเก่าคนเก่าหวนกลับหาทางที่จะกลับมาเคลียร์ใจพูดคุยกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสได้นะคะคนที่เคยมีประเด็นคนที่เคยสร้างเรื่องคนที่เคยสร้างปัญหาให้กับคุณนั่นแหละแต่ใดๆก็เป็นคนที่คุณรออยู่ พลังงานวันนี้เป็นพลังงานของคนที่คุณรออยู่นะคะ กลับมาแน่นอนมีการหมุนโชคชะตานะคะหมุนให้คุณกับเขากลับมาเนาะเขามองว่าคุณเป็นโชคดีของเขานะคนคนนี้เขายังฝันถึงคุณอยู่เลยในช่วงค่ำคืน มีความคิดมากมีความวิตกกังวลในเรื่องของคุณนะเขามีการแอบส่องแอบมองคุณด้วยนะคะในช่วงกลางคืน คนคนนี้เหมือนจะคิดถึงอดีตนะ คิดถึงอดีตวันวานที่มีคุณนึกถึงความสดใส เหมือนคนคนนี้เขาจะคิดถึงคุณมากนะคะในช่วงเวลากลางคืนเขายังมีความคิดวิตกกังวลมีความคิดทบทวนในเรื่องที่ผ่านมาในสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณด้วยนะ พลังงานของนะคะราชาเหรียญเขายังถือคุณไว้อยู่เลยเขายังเก็บคุณไว้อยู่เลยค่ะ คุณก็ยังมีคุณค่าในทางจิตใจเขาอยู่อะนะเขาก็ยังปล่อยวางจากคุณไม่ได้นั่นแหละ เป็นพลังงานของคนคิดไม่ตกวิตกกังวลคิดเยอะคิดมากเขาก็ยังรักคุณนะเขาอยากกลับมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะนี่คือพลังงานความรู้สึกนึกคิดที่เขามีกับคุณนะเขาก็ยังไม่ปล่อยวางเรื่องคุณนะคะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรชาวลัคนาราศีพฤษภพลังงานของคนที่นะคะต่อให้หันหลังจากกันไปนานแค่ไหนคนคนนี้ก็ไม่เคยลืมคุณเลยชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะแม่หมอมองว่าคนคนนี้เขาก็ยังรักคุณอะยังอยากกลับมาขอโอกาสคุณก็ยังเป็นหนึ่งถ้วยของเขาเสมอเป็นความรักของเขาเสมอเขายังปล่อยวางจากคุณไม่ได้ต่อให้เวลาที่คุณกับเขาแยกจากกันมาเนิ่นนานแค่ไหนเขาก็ไม่เคยที่จะลืมอดีตที่เคยมีคุณเลยนะเขารอจังหวะเวลาค่ะเพื่อที่จะเข้ามาพูดคุยเพื่อที่จะมาขอโอกาสเพื่อที่จะสื่อสารเพื่อที่จะกลับมาขอโอกาสในเรื่องความรักกับคุณด้วยนะคนคนนี้เขาไม่มาเล่นนะเขาค่อนข้างจริงจังเพราะกลับมาพร้อมหนึ่งถ้วยแล้วก็เป็นราชาเหรียญนะคะจริงจังมากๆอ่ะการจากกันครั้งนี้การเดินหันหลังให้กันครั้งนี้สำหรับหน้าไพ่แล้วนะคะมันเป็นการจากที่ไม่จบนะพลังงานของนะคะจัสติสค่ะเขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมอะไรกับคุณสักอย่างหนึ่งถ้าเขาเคยติดเรื่องคำมั่นสัญญาอะไรกับคุณเอาไว้แล้วเขายังไม่เคยทำให้คุณคนคนนี้เขาจะกลับมาเพื่อทำตามคำมั่นสัญญาที่เขาให้กับคุณด้วยนะพลังงานหกเหรียญคืนความยุติธรรมให้คุณค่ะกลับมาเพื่อช่วยเหลือกลับมาเพื่อชดเชยในสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณนะคะหกเหรียญเนี่ยถ้าเมื่อก่อนเป็นคุณเป็นคนที่คอย support เขามากกว่าแต่ตอนนี้คนคนนี้จะกลับมาเพื่อ support คุณนะเหมือนคุณงามความดีที่คุณเคยทำกับเขาคนคนนี้บอกว่าไม่เคยลืมคุณเลยนะคะเขาอยากกลับมาเป็นนะคะความมั่นคงให้กับคุณเขาคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาอาจเป็นคนที่มีอายุที่ค่อนข้างห่างกับคุณนะคะถ้าไม่เขาอายุมากกว่าคุณไปเลยคุณก็อายุมากกว่าเขาไปเลยห่างกันมากกว่า5 ปีอะนะคะเขากลับมาเพื่อความมั่นคงเขามีความมั่นใจมากขึ้นเหมือนเขานะคะสร้างฐานะหน้าที่ทางการงานอะไรได้ดีขึ้นบ่งบอกถึงชาวต่างชาติได้นะคุณอาจจะดิวกับชาวต่างชาติก็ได้ The Star ค่ะ คุณก็เป็น The Star เขาก็เป็น The Star คุณกับเขาค่อนข้างมีเสน่ห์นะ มีคนเข้าหาเยอะทั้งคู่อ่ะ คนคนนี้ไม่ยอมปล่อยให้คุณไปไหนทั้งนั้นนะ เขามั่นใจนี่เขามั่นใจละนะ ว่าเขารักคุณ เขาจะกลับมามอบนะ บางสิ่งบางอย่างให้กับคุณด้วยของมีค่าของแทนใจอะไรอย่างเงี้ย พลังงานสองเหรียญ พลังงานของคนที่โลเลตอนนี้ก็ยังไม่กล้าเท่าไหร่นะ ตอนนี้แม่หมอมองว่ามันเป็นแค่ความคิดเป็นหนทางที่เขาจะหาทางเข้ามาคุยมาปรึกษากับคุณมาเคลียร์ใจมาพูดคุยกับคุณ มาเจรจากับคุณหาทางเข้าหาคุณให้ได้อะ แต่ก็ยังมีความไม่มั่นใจอยู่ กลัวอะไรเอ่ยนะคะ กลับมาง้อค่ะ กลับมาแน่ๆแหละ ค่อนข้างที่จะหาทางเนาะ เหมือนเขาจะหลุดพ้นเกี่ยวกับอะไรบางอย่างอะ มีไพ่แห่งการกลับมาง้องอนค่ะ กลับมาขอคืนดี การที่เขาจะกลับมาหาคุณครั้งเนี้ยนะคะ เขาจะกลับมาเพื่อขอคืนดีกับคุณนี่แหละนะคะ High Priestess แต่ให้คุณระวังอยู่อย่างนึงนะ เขาอาจจะยังเคลียร์สัมพันธ์อื่นไม่ได้ก็ได้นะคะ เขาอาจจะยังเคลียร์ทุกความสัมพันธ์ที่เขามีไม่ได้ เขามีความมั่นคงมาที่คุณ แต่เหมือนเขาเองนะ ก็ยังเคลียร์ตัวเองไม่ค่อยเรียบร้อยเหมือนกันนะ พลังงานของ แปดถ้วย เหมือน ถ้าเขามีอีกคนนึงอยู่แล้วอะแม่หมอขอเปิดอีกใบหนึ่งนะ ให้มันครบ5ใบไปเลยนะ แม่หมอจะได้อ่านให้ฟัง เด็กดาบนะคะ เป็นพลังงานของคนที่อยากกลับเข้ามา ถ้าคนที่เขาเคยมีประเด็นกับคุณ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้านะคะ แล้วเขาไปเลือกพลังงานไปเลือกคนอื่น เขาเคยเดินจากคุณไป คนคนนี้เขาอยากจะกลับมาดิวกับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากกลับมานะ การกลับมาของเขาครั้งนี้เขาอยากจะกลับมาถามคุณว่าคุณจะรับรักเขาไหม คุณจะยังรับเขาอยู่ไหม ถ้าคุณตอบตกลงโอเค คนคนนี้จะกลับไปเลิกกับคนที่เขาเลือกไปแล้วกลับมาอยู่กับคุณนะคะ คุณโอเคไหมนะ ประมาณเนี้ย เขาเป็นคนค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะ ถ้าเขารักคุณจริงอ่ะ เขาควรตัดทุกความสัมพันธ์ได้โดยที่ไม่ต้องมาถามว่าคุณโอเคไหมอ่ะ นะคะ เขาต้องทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะใจคุณให้ได้ นี่คือพลังงานของเขานะคะ สิ่งที่เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณ เขาก็บอกคุณว่าเขาอยากกลับมาอยู่กับคุณ อยากมาเริ่มต้นความรักใหม่กับคุณนั่นแหละ แต่ก่อนที่เขาจะ เดินออกจากความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์หนึ่ง เขาอยากมาดิวกับคุณก่อน อยากมาทำข้อตกลงกับคุณก่อน ว่าคุณยังจะโอเค แล้วพร้อมที่จะเดินไปต่อกับเขาไหม ถ้าคุณ say yes นะคะ คนคนนี้ก็จะไป say no กับอีกคนหนึ่งนะคะ ประมาณนั้น นี่แหละค่ะ สิ่งที่เขาพยายามติดต่อที่จะสื่อสารคำพูดเขาอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณก็ประมาณนี้ ขึ้นอยู่กับคุณแล้วแหละว่าคุณจะ say yes หรือ say no นะคะ แม่หมอเป็นเพียงแค่ตัวกลางนะคะ อ่านไพ่ อ่านแปลผ่านไพ่ให้คุณเท่านั้น และที่สำคัญเป็นพลังงานรวมหนึ่งที่แม่หมอบอกเป็นพลังงาน random ไม่ใช่คลิปส่วนตัวของใครทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมให้ดี ถ้าใช้ในการตัดสินใจ คุณต้องดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอตุ๊กหรือแม่หมอท่านอื่นก็ได้นะคะ อันนี้เป็นแค่ guideline เป็นแค่แนวทางนะฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ การดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอนะคะ ติดต่อ ID ไลน์ด้านบนแม่หมอจะทิ้งไว้บริเวณนี้นะคะ ทางข้อความต่างๆแม่หมอไม่ได้อ่านนะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ Facebook หรือ TikTok นะแม่หมอไม่ได้เป็นคนอ่าน จะเป็นแอดมินที่คอยนะคะ ตอบให้อ่ะแอดมินก็จะตอบเฉพาะคนที่นะคะทักมาขอ ID ทักมาขอไลน์แม่หมอเท่านั้นแหละนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะตัดสินใจได้เลย say yes หรือ say no มันขึ้นอยู่กับคุณเท่านั้นนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย